คลิปนี้ก็เช่นกันที่แสงทองส่องทางนะครับ ก็ อยากจะได้เหรียญนะครับ ต้องการเหรียญ ของปีพศนี้นะครับ ซึ่งแสงทองส่องทางก็ขอตั้งราคาเอาไว้ อาจจะหาเหรียญ UNC คงจะไม่ได้แล้วสำหรับเหรียญปีพศนี้ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอา คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายทุกท่านเข้าสู่ช่องแสงทองส่องทางนะครับ วันนี้แสงทองส่องทางนะครับ ก็มีข่าวดีสำหรับพี่น้องที่มีเหรียญ ตามที่ช่องของเราต้องการนะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วเราก็ประกาศรับ เหรียญ10 บาทนะครับเหรียญ10 บาทปีพุทธศักราช 2531 นะครับ ซึ่งเราก็ได้มาในจำนวนหนึ่งนะครับ มาในจำนวนหนึ่งก็มีหลายท่านนะครับ ก็บ่นบอกว่าเฮ้ยทำไมมันราคาต่ำนะครับทำไมให้ราคาต่ำจังแสงทอง ก็เป็นปกตินะครับ เป็นปกติอันนี้ก็อย่าว่ากันนะครับ ส่วนช่องทางที่ อาจจะได้เยอะกว่านะครับ อาจจะได้เยอะกว่าที่แสงทองส่องทางรับนั้นก็มีนะครับ ที่แสงทองส่องทางแนะนำให้พี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับ ก็ลองเข้าไปดูนะครับ ลองเข้าไปดู ไปเปิดประมูลกันดูนะครับเผื่อบางทีหลายๆท่านที่บอกว่าแสงทองส่องทางให้ราคาต่ำนะครับ อาจจะได้ราคาสูงกว่าแสงทองส่องทางนะครับ และหลายๆท่านก็มีการลงประมูลกันนะครับ ลงประมูลกันแล้วก็ได้ราคาที่สูงกว่าแสงทองส่องทางให้นะครับ ซึ่งเหรียญปีพศ 2531 นั้น ยอดการผลิต 60,200 เหรียญนะครับ UNC เขาประเมินเอาไว้อยู่ที่ 750 บาท 750 บาท แต่แสงทองส่องทางให้เหรียญละ 1,000 บาท บอกว่ามันหายากทำไมไม่ให้ราคาที่สูงกว่านั้นแสงทองส่องทางก็ ให้มากกว่านั้นก็ไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้ก็ราคาแม้ว่าการประมูลจะได้เยอะกว่าก็ต่างกันเพียงแค่ไม่กี่ร้อยเองนะครับ ก็ดวงดีก็ได้นะครับ อาจจะได้เยอะดวงไม่ดีก็อาจจะได้ราคาที่ต่ำกว่าราคาที่แสงทองส่องทางให้นั่นเองนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็เช่นกันที่แสงทองส่องทางนะครับ ก็ อยากจะได้เหรียญนะครับ ต้องการเหรียญ ของปีพศนี้ ซึ่งแสงทองส่องทางก็ขอตั้งราคาเอาไว้ อาจจะหาเหรียญ UNC คงจะไม่ได้แล้วสำหรับเหรียญ ปีพศนี้ นั่นก็คือเหรียญ 1 บาท ดูเพียงแค่ปีพศนะครับ ปีพศ ท่านก็จะได้ราคาถึงหลักพันซึ่งเอ๊ะทำไมถึงเอาเหรียญ เล็กๆอลูมิเนียมบอลเอามากองมาเนิดเถิดเทิงนะครับเยอะแยะมากมายสำหรับเหรียญ 25 สตางค์เพื่อที่จะเอามาตอบคำถามพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานั่นเองนะครับที่หลายๆท่านส่งเหรียญเข้ามานะครับเหรียญ 25 สตางค์รับซื้อให้หน่อยว่างั้นนะครับก็ เหรียญ 25 สตางค์นะครับต้องขอแจ้งพี่ๆน้องๆนะครับที่หลายๆท่านส่งเหรียญขอบซ้อนเข้ามานะครับส่งเหรียญ2ขอบนั่นเองเอามาให้แสงทองสองทางนะครับ เป็นเหรียญลักษณะ2ขอบนะครับเดี๋ยวหาตัวอย่างก่อนนะครับ เหรียญขอบซ้อนนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่นะครับ พี่น้องหลายๆท่านนะครับที่ส่ง ภาพถ่ายเอาเหรียญปีพศ ได้ก็ช่างที่เป็นเหรียญอลูมิเนียมบรอนซ์ชนิดราคา 25 สตางค์เอามาให้แสงทองสองทางเงินราคาซึ่ง นอกเหนือนะครับขอแจ้งทุกๆท่านในคลิปนี้เรามาดูที่เหรียญก่อน เหรียญลักษณะแบบนี้ ที่เป็นขอบ2ขอบซ้อนแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังอันนี้จะเป็นเราจะเห็นได้เยอะในปีพุทธศักราช 2540 41 10 41 4 43 นะครับแล้วก็ปี 39 ซึ่งจะเห็นได้ว่ามันจะมีขอบ2ขอบนี้เป็นจำนวนที่เยอะมากเลยนะครับ เออเรอคอย นั่นเองนะครับซึ่งเหรียญแบบนี้มีเพียงแค่ไม่กี่ท่านมีความต้องการในเหรียญเออเรอคอย แบบนี้นะครับซึ่งช่องแสงทองสองทางก็ไม่ได้ต้องการในเหรียญที่เป็นขอบซ้อนแบบนี้ส่วนที่ ปีพศที่มีความต้องการนั้นนะครับก็จะเป็นปีพศ 2530 ปีพศ 2542 ปีพศ 2544 และปีพศ 2551 นั่นเองนะครับส่วนปีอื่นๆนั้นนะครับปีอื่นๆนั้นถึงแม้ว่าจะมีลักษณะเหรียญแบบนี้นะครับสองขอบแบบนี้ก็ราคา ไม่ต่างจากหน้าเหรียญนะครับถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วนะครับขอแจ้งพี่น้องนะครับ ที่ท่านเห็นกองอยู่เยอะแยะมากมายนะครับเหรียญ 25 สตางค์นะครับที่แสงทองสองทางรับเข้ามาล็อตหนึ่งก็ประมาณ800 กว่าเหรียญ1,000 กว่าเหรียญนะครับที่รับเข้ามานะครับอันนั้นก็เฉลี่ยแล้วตกไปเหรียญหนึ่งก็ประมาณเพียงแค่2 บาท 3 บาทเท่านั้นเองนะครับเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับทำไมมีหลายๆท่านก็ถามบอกว่าเอ๊ะมันถูกขนาดนั้นจะซื้อไปทำไมนะครับเอาเถอะนะครับสักวันหนึ่งมันคงจะมี ความต้องการของใครหลายๆคนนะครับแสงทองสองทางก็เพื่อเก็บสะสมเท่านั้นเองนะครับเราไปเหรียญของเรานะครับซึ่งเหรียญที่แสงทองสองทางต้องการเหรียญที่แสงทองสองทางต้องการก็คือเหรียญ1 บาทเหรียญ1 บาทที่ พี่น้องหลายๆท่านก็ส่งเข้ามาขายให้กับแสงทองสองทางนะครับเพื่อแบ่งปันนะครับแบ่งปันถึงแม้ว่าราคาเหรียญนั้นจะไม่ได้สูงมากนักนะครับสำหรับเหรียญปีพศนี้ก็จะมีอยู่2ราคาด้วยกันเหรียญที่ท่านเห็นอยู่นี้แสงทองสองทางให้อยู่ที่เหรียญหนึ่ง500 บาท เหรียญชนิดราคา 1 บาทนะครับของ ปีนี้นะครับเหรียญแรกนะครับแบบแรกแสงทองส่องทางให้อยู่ที่500 บาทส่วนที่ แบบที่2นะครับแสงทองส่องทางให้อยู่ที่ 1,200 บาทถ้ามีสภาพที่สวยงามหน่อยได้ 1,200 บาทแต่ถ้าเหรียญที่สึกหรออาจจะไม่ถึงนะครับแต่แสงทองส่องทางตั้งไว้สูงสุดที่ 1,200 บาทก็คือเหรียญ 1 บาทปีพุทธศักราช 2529 นะครับแบบแรกก็คือแบบช่อฟ้าสั้นนะครับให้ราคาอยู่ที่500 บาทนะครับส่วนแบบที่2ก็คือช่อฟ้ายาวนะครับให้อยู่ที่ 1,200 บาทถ้าสภาพสวย นี่ก็คือเหรียญที่ช่องของเราต้องการคือคลิปที่2นะครับคลิปแรกก็คือเหรียญ10 บาทปี 31นะครับมีพี่น้องหลายๆท่านนะครับ5ท่าน6ท่านแล้วนะครับที่ส่งเหรียญเข้ามานะครับเดี๋ยวจะโอนตังให้นะครับสำหรับ หลายๆท่านนะครับเปิดซองนะครับเปิดกล่อง เรียบร้อยนะครับดูเหรียญดูอะไรเดี๋ยวแสงทองส่องทางจะ โอนตังให้นะครับสำหรับพี่น้องที่ส่งเหรียญมานะครับส่งเหรียญมาขายนะครับอาจจะราคาอาจจะได้ไม่สูงมากนักนะครับ แต่ก็อยู่ในราคาที่แสงทองส่องทางประกาศไว้นะครับหลายๆท่านนะครับ นี่ก็คือเหรียญที่เราต้องการชนิดราคา 1 บาทปีพ.ศ. 2529 นะครับตามราคาที่ แสงทองส่องทาง ได้แจ้งไว้ในคลิปนี้นะครับส่วน ช่องทางการติดต่อนะครับให้ท่านดูนะครับดูในคลิปวิดีโอนี้นะครับดูไม่ว่าในวิดีโอไหนนะครับในคลิปจะมีตัวหนังสือวิ่งอยู่ข้างล่างนะครับจะมีตัวหนังสืออยู่ข้างล่างหรือเป็นคำบรรยายนั่นเองนะครับจะมีที่อยู่หรือช่องทางติดต่อ ของแสงทองส่องทางนะครับก็ฝากพี่ๆน้องๆนะครับหากท่านดูคลิปก็คงจะเห็น ช่องทางการติดต่อของแสงทองส่องทางนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับอาจจะเป็นเหรียญที่เล็กๆนะครับที่แสงทองส่องทางจะประกาศรับนะครับคลิปนี้ก็ ของปีพ.ศ. 2529 นะครับปีพ.ศ. 2529 แสงทองส่องทางขอครับเรารับเพียงแค่50เหรียญนะครับจะช่อฟ้าสั้นหรือช่อฟ้ายาวนะครับสำหรับเหรียญ1บาทนะครับเนื่องจากว่าเราก็มีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับสำหรับช่อฟ้าสั้นนะครับแต่ส่วนช่อฟ้ายาวเราก็ยังไม่มีนั่นเองนะครับก็ฝากพี่ๆน้องๆนะครับให้พี่น้องเป็นหูเป็นตานะครับเป็นคนจัดหาให้นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าคงได้เหรียญที่เราต้องการนะครับสำหรับเหรียญปีพ.ศ. 2529 แบบช่อฟ้าสั้นและช่อฟ้ายาวนะครับตามราคาที่แสงทองส่องทางประกาศเอาไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับถูกหวยรวยหุ้นนะครับหวยงวดนี้เด็ดๆมีเยอะแยะมากมายนะครับเด่น1ว่างั้นนะครับเด่น1รอง1โอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับอย่าลืม275ว่างั้นนะครับลองดูนะครับ การเล่นก็อย่าไปเล่นมากนักนะครับเดี๋ยวมันจะทำให้เราเสียเงินเสียทองนะครับในสภาวะ ยากแค้นฝืดเคืองแบบนี้นะครับเล่นมากไม่ดีเอาพอหอมปากหอมคอพอไม่เดือดร้อนนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ